ว่า
คนไทยเขาคือเฮ็ดสะพานควาย
ฮะ
เขาสร้างสะพานควายบ่ให้ให้ควายบ่
ใส่
นี่เขาเขียนนี่ได้สะพานควาย
นี่นะ
นั้นหันเห็นบ่
โอ้โห
สะพานควาย
คืออันนี้ความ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 รู้ที่มีคนเล่าสู่
คำถาม ฝากถามพี่น้องชาวไทยเลยเด้อบ่ฮู้แท้ๆนี่แหละอยากฮู้แล้วก็
อ่า
ฮากมันไปอยู่ใส่ มันจะงามได้แนวใด
เอาอย่างนี้ครูอ
โดย
ครูออ่านภาษาไทยได้บอ
โดยโอ้ยสะพานควาย
อ่า
อันนี้กลับรถอันนั้นสะพานลอยอันนี้ดอนเมืองอันนี้ลาดพร้าว ไอ้อย่างอันนั้นหันรัชโยธินอ่ะ
รัชโยธิน สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนะฮะอีกแล้วนะครับกับความเจริญของประเทศไทยนะฮะนี่คือห้าแยกลาดพร้าวครับท่านผู้ชมครับถนนหกชั้นห้าชั้นสี่ชั้นสามชั้นใต้ดินด้วยนะครับท่านผู้ชมครับนับเอาเด้อนะครับวันนี้นะฮะได้เห็นถึงความเจริญของประเทศไทย ส่วนฝั่งนี้มุ่งหน้าไปทางนะฮะดินแดงนะฮะถนนวิภาวดีรังสิตนะฮะท่านผู้ชมครับ เป็นถนนวิภาวดีรังสิตมุ่งหน้าไปทางดินแดงนะฮะท่านผู้ชมครับ และนี่คือความเจริญของประเทศไทยครับท่านผู้ชมครับ ตรงไปจะเป็นถนนวิภาวดีรังสิตนะฮะตัดกับถนนนะฮะ พหลโยธินครับท่านผู้ชมครับด้านซ้ายจะมุ่งหน้าไปทาง ต่อ หมอชิดนะครับท่านผู้ชมครับ ขวามือก็จะไปทางเซ็นทรัลนะฮะ เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละคือความเจริญนะฮะที่หนุ่มลาวบ่าวโบอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นด้วยนะครับ นี่คือประเทศไทยนี่คือไทยแลนด์นะครับท่านผู้ชมครับ คอมเมนต์บอยนะฮะดูเอานะครับว่านี่คือถนนที่บอกกันเลยว่า หกชั้นนะครับ เป็นยังไงล่ะครับนะครับประเทศเขมรได้เห็นคงจะตะลึง ประเทศไทยนะครับบอกกันเลยว่าไม่ธรรมดา วันนี้หนุ่มลาวบ่าวโบเองก็มีโอกาสได้มาถ่ายคลิปวิดีโอเนี่ยฮะ ความเจริญของประเทศไทยนับดูนะฮะ ใต้ดินก็จะมีอีกหนึ่งชั้นเนี่ยฮะ ถนนก็จะมีอีกหนึ่งชั้นเนี่ย สองชั้นสามชั้นสี่ชั้นห้าชั้นนะฮะนับดูดีๆนะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้นะฮะจากความศรีวิไลของประเทศกรุงเทพเมืองไทย จากทุ่งนาที่บ่าวโบ้ไปก่อนหน้ามุกดาหารนะฮะ ยโสธรนะฮะร้อยเอ็ดวันนี้ก็มาที่กรุงเทพนะครับ มาถ่ายคลิปวิดีโอนะฮะโชว์ความเจริญให้ คนเขมรและเพื่อนบ้านได้เห็นว่านี่คือประเทศที่เจริญนะครับ ตึกสูงใหญ่นะฮะที่มีรูปทรงสวยงามแปลกตา เราจะมองเห็นรถไฟฟ้าที่ลอยมานะฮะท่านผู้ชมครับ โอ้โห ลอยฟ้าด้านล่างก็จะเห็นรถที่วิ่ง อย่างหนาแน่นนะครับ วันนี้นะฮะหนุ่มลาวบ่าวผู้เองก็จะมีโอกาสมากับครูสาวลาวนะฮะ ซึ่งครูสาวลาวก็ อยากเห็นความเจริญของประเทศไทยวันนี้มีโอกาสได้มาทักทายครูอ
งามสวยงามประเทศไทย
อาฝากครูอหน่อยนะ
สวยงา
ใส่ตรงนี้หน่อย
ม ปอดโดย
ครูอ เห็นความเจริญของประเทศไทยบอ
เห็นเห็น
ครูอลองนับดูถนนมีจักชั้น
โอ้หนึ่งสั้นตัวนั้นเนาะหนึ่งสั้นอุ้ยรถมาแล้วเอาเอาเบิ้งรถก่อนให้เบิ้งรถก่อนบุญรถลอยฟ้า อ๋อโถโถ บ่คิดบ่ฝันว่าจะได้มาเห็นกับตารถ อยู่ทาง
ประเทศไทยเจริญบอ
เจริญเจริญแบบ
แบบไหนล่ะ
เหมือน เอ ไอ สร้างเลยอ่ะ
เหมือน เอ ไอ สร้างอันนี้ไม่ใช่ เอ ไอ เด้อครูออเด้อ อันนี้จะเป็นของจริงของแท้
ของจริงของแท้เลยบ่อยนี่
อันนี้คือภาพจริงนะอยากเห็นความเจริญในชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้าต้องมาที่ประเทศไทย
ครับ โห
โอ้โห
หนึ่งสั้นเดี๋ยวน้องสินับ
นับนับนับ
ถนน หนึ่งสองสาม สี่ ห้า
หกชั้นเด้ใต้ดินอีกเด้
อุ้ย หก หกสั้นแล้วยังอันอันแยกพุ่นบ่บ่ได้เว้าได้บ่ได้นับเทื่อแล้วก็แยกนี่ก็บ่ได้นับเทื่อ
โอ้ โอ
ปานนับบ่ร้อน
้ ฟังนี้
ว้าว
ไอ้ยังคือนับบอลลอนเป็นยังคือนับบอลลอน
โอ้ยเส้นทางมันไล่โพด
อ๋อ
<laughs>
ครูอเห็นแบบนี้รู้สึกยังไง รู้สึกแบบไหน
เห็นแบบนี้แล้วรู้สึกว่า ประเทศไทยรู้สึกว่าประเทศไทยนี้ เจริญไปไกลกว่าที่เฮาคิด
โอ้
บ่คิดบ่ฝันว่าประเทศไทยจะเจริญแบบ ก้าวกระโดดคิดว่า ผู้อยืนอยู่ประเทศยุโรปหรือว่าอเมริกาได้บ่คิดว่าประเทศไทยได้นี่
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรือครูอนะฮะ
บ่คิดบ่ฝันว่านี่คือประเทศไทย แม่น
โอ้โหถนนพี่น้องครับคือจากคลิปวิดีโอนี้เนาะครูอก็มีลูกศิษย์เนาะ
โดย
แล้ววันนี้ก็เป็นวันหยุดของครูอ ครูอก็มาประเทศไทยมาทำไมประเทศไทยครูอถามจริงๆจากใจ
โดย มาชมความเจริญของประเทศไทยว่า โอ้โหประเทศไทยนี่พอมาเทื่อใดติดใจเทื่อนั่นแบบมาแล้วบ่อยากกลับมาแล้วก็ยังอยากมาอีกแล้วก็มาแล้วมาเห็นอะไรสิ่งหลายอย่างแล้วครูก็ได้มาเฮียนฮู้เนาะอันใดที่ว่าเอาสามารถไปสอนนักเรียนใดครูก็เอาไปสอนให้นักเรียนเฮียนฮู้ไปนำนักเรียนก็ติดตามคลิปของครูอแล้วก็คลิปของบ่าวโบ้เนาะเวลาชมคลิปน้องๆนักเรียนจะเห็นว่าอู้ประเทศไทยเขาคือเจริญแท้
อ๋อ
เขาคือว่าสะอาด รถก็ไล่ แต่บ่เห็นขี้เหงื่อบ่เห็นขี้ฝุ่น แล้วเขาเฮ็ดได้แนวใดนักเรียนของครูออก็เกิดความสงสัยนาย
อ๋อ
แล้วก็จะเฮ็ดให้ความคิดของเขาเจ้าเปลี่ยนว่าโอ้เฮาจะเฮ็ดแนวใดหั้นนะ คนไทยก็บ่ได้เนาะก็บ่ได้แตกต่างจากคนลาว
อ่ะ
คนไทยกับแม่นมนุษย์แม่นบ่ไอแล้วคนลาวเขาก็เป็นมนุษย์แม่นบ่แต่ประเทศไทยคือเจริญแล้วก็แบบถนนหนทางการเดินทางอยู่ประเทศไทยมันสะดวกสบาย
อ
แล้วมีหลายสิ่งหลายอย่างคือ
ืม
ประเทศไทยคือสะอาด
คืออย่างนี้ครูออเป็นครูสอนอยู่ที่แขวงบ่อแก้ว
โดย
วันหยุดเสาร์อาทิตย์
โดย
นั่งรถจากแขวงบ่อแก้วมากรุงเทพบ่เมื่อยบ่ครูออ
ถ้าได้ว่าว่าจะได้มาประเทศไทยนี่บ่รู้สึกเมื่อยเลย คือมาฮอดปุ๊บ ไป อาบน้ำเป็นอย่างน้อยจัดการตัวเองแล้วแล้วก็มาเลย มาเที่ยวเลย
ความเจริญความตื่นตาของเมืองไทยที่ครูออมักที่สุดคืออีหยังเนี่ย
คือถนนหนทางอันดับแรกเลย
โอ้เป็นหยังคือมักถนนหนทาง
อุ้ยนี่เบิงเบิงนี่การเดินทางสะดวกสบายแล้วถนนหนทางก็สะอาดแบบมันเป็นตาหน้าไปนะ มันบ่มีขี้ฝุ่น
โอ้
เข้าไปนะประเทศไทยเข้าบ่ได้ดมขี้ฝุ่นเด้
ทำไมไม่เอาเวลาวันหยุดเสาร์อาทิตย์พักผ่อน
โอ้ย ได้มาเห็นประเทศไทยนี่คุ้มค่าที่สุดแล้ว
โอ้ย
เก็บ
นะ
เกี่ยวตอนที่เฮามีแห้งมื้อหน้าเฮาบ่มีแห้งที่จะมา เที่ยวแบบนี้นะ
เดี๋ยวจากด้านบน บ่าวโบจะพาครูออไปชมด้านล่างเด้อ
อยู่ไสอีก
ด้านล่างมีอีก
ว้าว น่า
ไป
ว้าวตื่นเต้นแล้วอยากเห็นละไป
ไป ตอนนี้ครูอ
นี่ บอ
ยืนอยู่ใต้สะพานเด้
ด สะพานน่ะเขาเอิ้นว่าสะพาน
รถ สะพานข้ามแยก
โอ้
สะพานยกระดับ
ไอ้โอ้อันนี้นะอลังการอลังการ
โอ้
ปอด ขนาดพื้นนี่นะเขายังทาซี่แบบ เฮ็ดลวดลายแบบงามอ่ะนาย
โอ้โห
ขนาดถนนน่ะเนี่ย
ครู ครูออมาฝั่งนี้ครูออ
ทางไหนทางไหน ทางไหนทาง
อันนี้คือมุมด้านล่างนะครูออ
ว้าวมุมทางนี้ก็งามไปอีกแบบหนึ่งเนาะ
ไปเราจะเดินไปฝั่งนี้
โว้
วันนี้ครูสาวลาวตึกเห็นตึกสูงใหญ่โอ
โอ้ตึกอย่างอันเนี้ย โอ้
้
ปอด
มีโอกาสพาลูกศิษย์มาเด้อครูออเด้อ
ด้วย
คือวันนี้ครูออได้มาประเทศไทยอีกหนึ่งครั้งนะครับวันนี้ก็ ล่าสุดเลยคลิปนี้นะครับครูออได้อะไรจากการมาประเทศไทยได้เห็นอะไรบ้าง
ได้เห็นความเจริญนี่แหละ
ความเจริญ นะฮะ สิ่งแปลกใหม่นะฮะ
แมน
สิ่งที่ครูออเปิดโลกใบใหม่สำหรับครูออเองนะครับ อันนี้คือถนนครูออ
อาปากค้างเลย <laughs> บูจิว่าอย่าง
อือหือ จากห้าแยกลาดพร้าวนะฮะบ่าวผู้พาครูออมาทางถนน ดอนเมืองนะฮะ
อ๋ออันนี้มาดอนเมือง
วิภาวดีรังสิตนะมุ่งหน้าไปทางดินแดง
อันนี้มันโรงแรมน่ะ ว้า
ครูอถ่ายคลิปได้หลายเด้อไปฝากไปฝากลูกศิษย์เด้อ
ว โดยโดย
ได้เห็นถนนหนทางความเจริญของประเทศไทย
ว้าด
นะฮะ คือวันนี้นะครับบ่าวพวกเองก็ดีใจนะที่ครูอ นั้นตั้งใจมา คือทุกอย่างมาด้วยความตั้งใจนะ
แมนแมน
นะฮะเหมือนว่าอยากจะมาเรียนรู้นะฮะ
แมน
นี่แหละคือ โลกอนาคตของครูอก็ว่าได้เด้
โดยแมน
นี่เหมือนว่าได้หลุดเข้ามาอย่างโลกอีกใบหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็มีความรู้สึกแบบว่า ดีใจนะฮะที่ครูอได้เห็น
โอ้ โอ้
เป็นไงเป็นไงครูอ
คือแบบ เห็นอันใดก็แบบอู้ ตะลึงอุ้ย อันนี้มันยังน่ะ
ฮะ อันไหน
คือมันแก้ว
อันนั้นเป็นแก้วครูอ
ตึกสูงๆเนี่ยไอ
แก้วอ่ะ
อันนี้มันไม่ยังน่ะ
โอ้ต้องถ่าย เอฟ ซี คนไทยเด้อ
อ๋อ
อ่ะครูอมาดูฝั่งนี้ครูอ
ทางไหนทางไหน อ๋อความงามทุกคน
จะให้ครูอเดินมานะครูอนะ
โอ้
เดินมาแล้วครูอก็หันหลังไปครูอ
ทางไหนทางไหน
หันหลังไปมุมนี้
โอ้ งามแท้มุมนี้น่ะ ไอ้
ว่า
เขาปลูกต้นไม้ทั้งตึก
ใส่
คุณ <laughs> เห็นปะ โอ้ต้นไม้ใหญ่เนาะ
ครูออัศจรรย์ใจปลูกต้นไม้บนตึกนะฮะ
เขาเฮ็ด เขาเอาขึ้นไปนะใด
ต้องถามคนไทยนะบ่าวโบก็ไม่รู้ตรงเนี้ยบ่ฮู้เด้
ทุกคนฝากท่ามนะเด้อต้นไม้ขนาดเขาเอาขึ้นไปปลูกในแนวใดนี่ต้นบ้าก็ใหญ่
โอ้โห
ต้นบ้าก็ใหญ่แล้วเขาเอาขึ้นไปปลูกถึงตึกคันแนวใด อันนี้เป็นคำถามฝากถามพี่น้องชาวไทยเลยเด้อบ่ฮู้แท้ๆนี่แหละอยากฮู้แล้วก็
อ่า
ฮากมันไปยุใส่ มันจะงามได้แนวใด
เอาอย่างนี้ครูอ
โดย
ครูออ่านภาษาไทยได้บ่
โดยโอ้ยสะพานควาย
อ่า
อันนี้กลับรถอันนั้นสะพานลอยอันนี้ดอนเมืองอันนี้ลาดพร้าว ไอ้อย่างอันนั้นหันรัชโยธินอ่ะ
รัชโยธิน
อ๋อ
คือเป็นป้ายบอกทางเห็นไหมครูอบอกเส้นทางที่เราจะไป
โอ้ ปอทางคุณก็แม่นรถ รถไฟลอยฟ้า
อ่าดีใจบ่
โอ้เกินเกินคำว่าดีใจเลย
เขาสิว่าว่าเฮาเป็นครูสาวบ้านนอกบ่
โดย ถ้ามีคนมาว่าโอ้บ้านนอกแท้ครูออกบกเครียดเลยว่าความจริงนี่ครูออกบกเครียดเลย
อ่าก็ดีใจนะท่านผู้ชมครับ
ไอ้ สงสัย
ว่า
คนไทยเขาคือเฮ็ดสะพานควาย
ฮะ
เขาสร้างสะพานควายบ่ให้ให้ควายบ่
ใส่
นี่เขาเขียนนี่ได้สะพานควาย
นี่นะ
นั้นหันเห็นบ่
โอ้โห
สะพานควาย
คืออันนี้ความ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 รู้ที่มีคนเล่าสู่บาโวฟังนะสะพานควายก็คือเหมือนแต่ก่อนเนาะหลายสิบปี
อ๋อ
คนทางภาคอีสานนะคนต่างจังหวัดนะเขาจะต้อนวัวต้อนควายมาขายในเมืองบางกอก
โอ
และจุดจุดนี้ก็จะเป็นจุดศูนย์รวมที่มี
้
อ่านายฮ้อยเคยเห็นนายฮ้อยไหม้
โอ
เอาควายมาขายอืม
เบิงเบิงนั่งอยู่เบิงนั่ง มันจะมีในในร้อย
แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่มาของสะพานควายนี่แหละประมาณนั่นแหละบ่าวโบก็ไม่ค่อยรู้มีความรู้เท่าไหร่
โอ้คิดว่าเขาเฮ็ดสะพานเราให้ควาย ให้ควายเดินเนี่ยนะ
อ๋อ
ด้วยความบ่ฮู้เดี๋ยวขอโทษนำทุกคนเนาะ
อ่ะ อ่ะ โอเคครับท่านผู้ชมครับก็วันนี้ได้พาครูสาวลาวมาเห็นนะฮะความเจริญของประเทศไทยถนนเนี่ยหกชั้นเนี่ยขอบคุณทุกท่านนะที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจนะฝากส่งคลิปนี้ถึงนักเรียนหน่อย
<laughs> อยากฝากบอกเนาะให้ลูกศิษย์ที่เข้ามารับชมคลิปของครูอเนาะได้เห็นถึงความเจริญของประเทศไทยเมืองไทย เขาเนาะประเทศไทยคนไทยเขาเฮ็ดอะไร คือ ผลลัพธ์เขาออกมาเป็นแนวนี้นาย แล้วเฮาเนาะได้เห็นแล้วได้มาเห็นมาสัมผัสตัวจริงอันนี้บ่แม่น เอ ไอ สร้างนี่แม่นมนุษย์สร้างคนไทยสร้างไอเดียของคนไทยแล้วเฮา ควรจะเอามาอันใดมาเป็นแบบอย่างใดเขาก็เอามาเป็นแบบอย่างเนาะในการใช้ชีวิต
อ่า อ่าโอเค
ยกตัวอย่างคือสำคัญที่สุดคือการทิ่มขี้เหงื่อสะสายนี่แหละไอ้
โอ้อ่า
การทิ่มขี้เหงื่อสะสายแล้วก็การต่อคิว เป็นวินัยเป็นระเบียบวินัยอันนี้แหละสำคัญที่สุด
อ่าสำคัญที่สุดนะ
แมน
อ่ะขอบคุณครูอ้อยหลายเด้อ
โดยขอบใจหลายๆขอบคุณคือกัน
ขอบคุณคนไทยนะฮะขอบคุณประเทศไทยครับสวัสดีครับ
สบายดี